ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับตลาดการเงินโลกเนี่ยกำลังเจอกับภาพที่มันแบบขัดแย้งกันสุดๆ ไปเลย ด้านหนึ่งเราเห็นข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาแล้วน่าเป็นห่วงมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งความหวังเรื่องเทคโนโลยีกลับพุ่งทะยานแบบไม่หยุด เรียกได้ว่ามันคือการสู้กันหมัดต่อหมัดเลยครับ ระหว่างความจริงที่อาจจะโหดร้าย กับความหวังที่สดใสในอนาคต เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คำถามใหญ่ที่สุดเลยนะ ที่จะกำหนดทิศทางตลาดในไตรมาสนี้ก็คือ ไอ้เจ้าพลังของ เอ ไอ เนี่ย มันจะมาทันเวลาไหม จะสามารถเอาชนะสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ได้หรือเปล่า เรื่องนี้เดิมพันสูงมากจริง ๆ ครับ คือไอ้สภาวะที่เรากำลังเจอกันอยู่นี่นะครับ ในวงการเขามีศัพท์เทคนิคเรียกกันว่า divergence มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือภาวะที่ของสองอย่างมันวิ่งสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยครับ อย่างแรกคือเศรษฐกิจ จริง ๆ พวกภาคการผลิต การจ้างงานเนี่ยกำลังดิ่งหัวลง แต่ในขณะเดียวกันความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี โดยเฉพาะ เอ ไอ เนี่ยกลับพุ่งสวนขึ้นไปแบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย นี่เลยครับ ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดเจนสุดๆ มันเหมือนการชักเย่อกันเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือโลกแห่งความเป็นจริงที่น่ากังวล ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต ภาคบริการ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคตลาดแรงงานคือส่งสัญญาณแดงกันหมดเลย แต่พอหันไปดูฝั่งขวา โอ้โห นี่คือความหวังทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนฝากเอาไว้กับเทคโนโลยี โดยมีอีเวนต์ใหญ่อย่าง ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก เป็นตัวชูโรงเลยครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพลึกไปกว่านี้ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งที่น่ากังวลกันก่อนดีกว่านะครับ มาดูกันว่าสัญญาณเตือนภัยจากเศรษฐกิจจริง ๆ ของสหรัฐเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เวลาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เขามักจะเปรียบเทียบภาคการผลิต ว่าเป็นเหมือนนกขมิ้นในเหมืองถ่านหิน ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดแรกสุดเลยครับ ที่จะส่งเสียงเตือนเราก่อนใครเพื่อนว่า เฮ้ย ข้างหน้าอาจจะมีอันตรายนะ และตอนนี้เจ้านกขมิ้นตัวนี้เนี่ยกำลังร้องเตือนไม่หยุดเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยนะครับ ดูข้อมูลจริงจากดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตได้เลย ตัวเลขล่าสุดออกมาที่ สี่สิบแปดจุดสอง คืออะไรที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ย แปลว่ามันกำลังหดตัวนะครับ แล้วที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือ นี่มันเป็นเดือนที่ เก้า ติดต่อกันแล้วนะ ที่ภาคการผลิตมันอ่อนแอลงเรื่อยๆ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือ พอเราไปดูไส้ในของรายงานเนี่ย กลับเจอว่าถึงการผลิตจะหดตัว แต่ราคาวัตถุดิบกลับยังพุ่งสูงขึ้น มันสวนทางกัน ภาวะแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า stagflationary impulse ซึ่งเป็นฝันร้ายที่สุดของธนาคารกลางเลย เพราะมันทำให้จนมุม จะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้ เพราะเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ความหวังทั้งหมดถูกโยนไปที่ เอ ไอ ว่าจะเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ ด้วยการเพิ่ม productivity หรือผลิตภาพให้มันสูงขึ้นมหาศาล เพื่อสู้กับเงินเฟ้อ คือในขณะที่ภาคการผลิตดูแย่เนี่ยนะ เศรษฐกิจสหรัฐมันยังพอประคองตัวอยู่ได้ด้วยเสาหลักต้นสุดท้าย นั่นก็คือภาคบริการครับ แต่แต่ตอนนี้เสาต้นนี้ก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้วเหมือนกัน ตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดมันเริ่มชะลอตัวลง และจุดชี้เป็นชี้ตายก็คือ ถ้ามันหลุดระดับ ห้าสิบ ลงไปเมื่อไหร่ บอกได้เลยว่าโอกาสที่เศรษฐกิจจะถดถอยเนี่ยจะพุ่งพรวดไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยครับ
แล้วพอเรามาดูที่ผู้บริโภค ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของเศรษฐกิจเลยนะ ก็จะเจอกับตัวเลขความเชื่อมั่นที่เอ่อเรียกว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยก็ได้ครับ อยู่แค่ ห้าสิบสามจุดห้า เท่านั้นเอง เทียบกับค่าเฉลี่ยปกติที่ควรจะอยู่แถวๆ แปดสิบห้า เนี่ย คือมันห่างกันเยอะมาก มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้ครัวเรือนอเมริกันกำลังทุกข์กันขนาดไหน โดนบีบจากค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นไม่หยุดหย่อน
แต่ท่ามกลางข่าวร้ายและเมฆหมอกที่มืดครึ้มพวกนี้นะครับ มันก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่นักลงทุนทุกคนจับจ้องอยู่ นั่นก็คืองาน Consumer Electronics Show หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า CES สองพันยี่สิบหก ที่ลาสเวกัสนั่นเองครับ
แน่นอนว่าไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยที่สุดก็คืองานแถลงข่าวของ NVIDIA ครับ คือตลาดไม่ได้คาดหวังแค่ว่าจะได้เห็นการ์ดจอรุ่นใหม่ RTX ห้าสิบ Series ที่แรงขึ้นเฉยๆ นะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนอยากได้ยินคือวิสัยทัศน์เรื่อง Physical AI พูดง่ายๆก็คือการเอา AI ออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ มาอยู่ในโลกจริง ๆ ผ่านพวกหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติต่างๆ เพื่อตอกย้ำว่า เฮ้ย กระแส AI Super Cycle มันยังไปต่อได้อีกไกล แต่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสิ่งที่ประกาศออกมามันไม่ว้าวพอเนี่ย อาจจะเจอแรงเทขายทำกำไรครั้งใหญ่ หรือที่เรียกว่า Sell on Fact ได้เลยครับ
แล้วในขณะที่ NVIDIA เขาเล็งไปที่ตลาดบนสุดแบบพรีเมียมเลยนะ คู่แข่งตลอดกาลอย่าง AMD เนี่ยกลับเลือกเดินเกมคนละทางเลย เขาเลือกที่จะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า เน้นเจาะตลาดเกมเมอร์กลุ่มใหญ่ด้วย CPU ตัวแรงอย่าง Ryzen เอ็กซ์ ทรีดี แล้วก็อาจจะหลบการปะทะตรงๆ กับการ์ดจอตัวท็อปสุดของ NVIDIA นี่คือสงครามกลยุทธ์ที่น่าจับตาดูมากๆครับว่าใครจะเดินเกมได้ดีกว่ากัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของสัปดาห์นี้แล้วครับ ตัวแปรสุดท้ายที่จะเป็นกรรมการตัดสินชี้ขาดไปเลยว่า เรื่องเล่าฝั่งไหนจะชนะ ระหว่างฝั่งเศรษฐกิจแย่กับฝั่งความหวังเทคโนโลยี ตัวตัดสินนั้นก็คือข้อมูลตลาดแรงงานนั่นเองครับ คือตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมันจะมีข้อมูลสำคัญทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ ADP กับ JOLTS ในวันพุธ แต่ตัวที่ทุกคนทุกสายตาทั่วโลกจับจ้องอยู่เนี่ยจะเป็นเช้าวันศุกร์ครับ วันที่จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ NFP ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทรงอิทธิพลที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ แล้วตัวเลขวันศุกร์นี้มันจะออกมาเป็นยังไงล่ะ มันจะออกมาสวย ยืนยันว่าเศรษฐกิจกำลังค่อยๆ ชะลอตัวลงอย่างนุ่มนวล หรือว่ามันจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ตลาดแตกตื่น แล้วก็เข้าสู่โหมดวิกฤตเต็มตัว
และนี่คือ สาม ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ครับ ลองมาดูกันนะ หนึ่ง. ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่า ห้าหมื่น ตำแหน่ง โอ้โห อันนี้ตลาดจะแพนิคเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเลย สอง. ถ้ามันออกมาสูงเกิน สองแสน ตลาดก็จะกลับมากังวลว่า แบบนี้ธนาคารกลางก็ไม่ลดดอกเบี้ยสักทีสิ
แต่ถ้ามันออกมาในโซนตรงกลาง แถวแถวหนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง นี่แหละครับ คือจุดที่ตลาดรักที่สุด เป็นจุดที่พอดีพอดีที่เขาเรียกกันว่า Goldilocks Scenario นั่นเอง เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วในสถานการณ์ที่มันผันผวนแบบสุดๆ อย่างนี้ เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนกันยังไงดี มาดูที่ อี ที เอฟ สำคัญสำคัญกันนะครับ เริ่มที่ เอส พี วาย หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ valuation มันค่อนข้างสูง อาจจะต้องรอจังหวะซื้อตอนย่อหลังตัวเลขออก ส่วน ดับเบิลยู คิว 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 หรือ NASDAQ เนี่ย เตรียมใจไว้เลยครับ ผันผวนสุดๆ แน่นอน ขึ้นลงตามข่าว ซี เอส กับตัวเลข เอ็น เอฟ พี แบบตรงๆ เลย ขณะที่ DIA หรือ Dow Jones ที่เป็นหุ้นอุตสาหกรรมเก่าแก่เนี่ย จะเปราะบางที่สุดเลยครับ ถ้าเศรษฐกิจดูไม่ดี และสุดท้ายในทางกลับกัน Double วี ไอ เอ็กซ์ หรือดัชนีความผันผวนเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่น่าสนใจมากๆ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ หลักการสำคัญ สาม ข้อสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือ หนึ่ง. บริหารความเสี่ยงให้ดีครับ อาจจะเพิ่มการถือเงินสดขึ้นมาเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อรอจังหวะดีๆ สอง. ต้องมีแผนในใจที่ชัดเจนเลย ว่าถ้าตัวเลข เอ็น เอฟ พี ออกมาแต่ละแบบเราจะทำอะไร และ สาม. สำคัญมาก อย่าเมินสัญญาณเตือนนะครับ ถ้าเห็นท่าไม่ดีต้องพร้อมที่จะปรับพอร์ตไปอยู่ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าทันที และสุดท้ายนะครับ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในครั้งนี้ อาจจะรวมอยู่ในประโยคนี้ได้เลย คือคำถามที่สำคัญที่สุดในยุคของเราตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะเติบโตได้อีกไหม เพราะถ้ามองยาวๆ เนี่ย ยังไงมันก็ดูสดใสแน่นอน แต่คำถามที่แท้จริงก็คือ เศรษฐกิจจริง ๆ เนี่ย จะทนไหวหรือเปล่า จะสามารถยืนหยัดรอ จนถึงวันที่ผลประโยชน์จาก เอ ไอ มันมาถึงได้ทันเวลาหรือไม่ นี่แหละครับ คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่รอเราทุกคนอยู่ข้างหน้า
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน